อันนี้คือหมักยมพี่น้องหมักยมหน้าบ้าน เป็นหมักยมหวานนะสกินหมักยมเด้อค่ะมื้อนี้ เป็นหลายเทื่อแล้วแต่บ่ได้ให้เบิ่งจนร่วงจนหล่น ค่ะมื้อนี้อยาก นี่คือมะยม มะยมหวานเด้อค่ะ นี่แน่ เป็นปีละสามสี่เทื่อ ยามนาก็เป็นยามเกี่ยวข้าวก็เป็นยาม ข้าวเขียวก็เป็น ค่ะพี่น้องป้องปายนี่เป็นเอ่อ อุปกรณ์น่ะสอยหมักยุ่มของลิลี่เนาะค่ะ ค่ะก็จะเอาไอ้ ขวดน้ำนะคะ มาใส่เอาผ้าพันกับไม้ แล้วก็มาตัดเอก ขวดน้ำจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับซอยหมักยุ่มเนาะค่ะ ก็สิง่ายเนาะค่ะหมักยุ่มก็สิ ตกลงมาใส่ในขวดนี้เนาะค่ะ ค่ะตามมาเบิ่งค่ะ ค่ะมักย่อมนี่ก็มีมักย่อมส้มมักย่อมหวานเนาะค่ะ แต่ในมื้อนี้มักย่อมของนี่นี่เป็นมักย่อมหวานเนาะค่ะ ส่วนมาก คนเขาก็สิบ่มักกันวัยรุ่นเขาก็บ่มักเพราะว่ามัน มันบ่ส้มเนาะค่ะเขา แต่สำหรับกินส้มมักย่อมนี่ก็ ไอ้ตำก็ได้เนาะค่ะ ไอ้เก็บมาดองไว้กินหลายๆเดือนคือแบบถนอมอาหารนี่ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าสิเชื่อมนะปกตินี่แต่ก่อนนี่สิเชื่อม มังยมเชื่อมนี่ก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง กับวิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆแต่ โอกาสเฮ็ดก็บ่มีนะครับนี่ดี ปีเกี่ยวข้าวค่ะ ค่ะบางคนที่มีความคล่องตัวนี่ก็ขึ้นเอา ขึ้นไปแล้วก็เก็บเก็บเก็บกับแป๊บเดียวเนาะค่ะแต่สำหรับลิลี่นี่ ขึ้นบ่ได้เนาะค่ะก็ต้องหาวิธี คือนี่คือเอาขวดน้ำนี่มา ใส่กับไม้นี่ก็คือ สิซอยลงมาก็ได้หลายเติบเนาะค่ะเป็นวิธี ง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะหมักยมนี่ก็ถือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเนาะค่ะ อันนิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านขาย เอกของนี่ก็สุดยอดเนาะค่ะคือเป็นว่าเป็น เมตตามหานิยมมีคนนิยมชมชอบเนาะค่ะ ขาง่ายขายหมานเนาะค่ะ เอเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็ลิลี่ปลูกไว้แต่หลายปีแล้วเนาะค่ะ ในชีวิตก็ดีที่เห็นเป็นรูปร่างเป็นตัวเป็นตนเนี่ยคือหมักยมเนี่ย เป็นหมักยมของลิลี่เองเป็นคนปลูกเนาะค่ะหลายปีแล้ว ค่ะก็ว่ากันว่าปลูกทางทิศ ตะวันตกเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็บังเอิญบังเอิญเนาะค่ะทั้งที่ หมักยม ที่นี่ปลูกนี่ก็เป็นอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้าน บ้านนี่ก็หันมาทางไอ้ ไอ้ตะวันตกกะแม่นเนาะค่ะ <laughs> พอดีกันเนาะค่ะค่ะในไอ้ ไอ้ ไอ้หมักยมนี่ก็เป็นแน่ เอถือเป็นใน มีวิตามินซีเนาะค่ะช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงเอ สุขภาพผมสุขภาพผิว เป็นใน ระบบย่อยอาหารดีเนาะค่ะ ค่ะในความเป็นหมักยมนี่ก็เป็นสมุนไพรหลายอย่างนะคะพี่น้อง ใบนี่ก็กินนี่กับแหนมเนาะค่ะกินกับตำกล้วย ก็สุดยอดเนาะค่ะแล้วก็ ว่าสิเป็นน่ะหากหมักยมเป็น เอก แกนหมักยมเป็นหยังนี่ก็ล้วนแต่เป็นเนี่ย ไอ้สมุนไพรแต่ก่อนเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เอว่าไว้เนาะค่ะ ค่ะในมื้อนี้ เอมีทั้งประโยชน์ทั้งโทษกินหลายกะ เอแล่นเข้าห้องน้ำได้เนาะค่ะแต่ว่า หมักยมของลิลี่นี่เป็นหมักยมหวานค่ะบ่มี พิษภัยเนาะค่ะ <laughs> ค่ะในมื้อนี้ก็มักยมหวานนี่ก็ เริ่มใกล้เป็นมักยมผสมนิดๆมาแต่ก่อนนี่สิกิน เอ้บ่ค่อยได้เนาะเพราะเป็นมักยมหวานแต่ว่า เอปีนี้เพิ่นก็เป็นหลายเที่ยวเนาะค่ะ รู้สึกว่าออกเปรี้ยวนิดๆพอดีกินค่ะ ค่ะขอบคุณทุกการเบิ่งการชมค่ะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความมักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่อง ลิลลี่คนผู้หายซุมือซุมือเนาะค่ะ ค่ะ see you again tomorrow ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย